วันนี้นะครับผิงมีเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่หลายๆคนกำลังแชร์ซึ่งมีข้อมูลบางส่วนนะครับคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนั่นก็คือเรื่องของการเล่นมือถือนานๆทำให้ปากเบี้ยวและใบหน้าผิดรูปจากเริ่มแรกนะครับผู้ปกครองของน้องท่านนี้นะครับสันนิษฐานว่าอาการปากเบี้ยวของน้องนะครับอาจจะเกิดจากการที่น้องเนี่ยนั่งเล่นมือถือนานจนเกินไปแท้ที่จริงแล้วนะครับสาเหตุนี้เนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะอาการปากเบี้ยวผิดรูปหรือกล้ามเนื้อใบหน้าอัมพาตครึ่งซีกเกิดขึ้นได้จากปัจจัยที่รุนแรงกว่านั้นเช่นการเกิดอุบัติเหตุกับเส้นประสาทบนใบหน้าโดยตรงการติดเชื้อใกล้กับบริเวณเส้นประสาทหรืออาจจะเกิดจากเนื้องอกเบียดเส้นประสาท ซึ่งตามภาพข่าวที่แชร์กันนี้นะครับคุณหมอวินิจฉัยว่าเกิดจากการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดบนใบหน้าซึ่งก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนั่นเองครับการรักษาถ้าทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนะครับก็จะสามารถหายเป็นปกติได้ระยะเวลาในการรักษาของแต่ละคนนะครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแล้วก็สภาพความรุนแรงของอาการครับ ย้ำอีกครั้งตรงนี้เลยนะครับว่าการเล่นมือถือนานๆนะครับไม่มีส่วนทำให้เกิดภาวะใบหน้าอัมพาตครึ่งซีกเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปว่าปากเบี้ยวผิดรูปเกิดจากการเล่นมือถือนานๆอย่าแชร์ต่อโดยเด็ดขาดนะครับตรวจสอบข่าวให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับเผลอแชร์คลิปนั้นไปแล้วนะครับให้รีบลบและให้ข้อมูลที่ถูกต้องโดยเร็วที่สุดใครที่ชอบข้อมูลข่าวอื่นๆที่จริงถูกต้องคัดกรองแล้วสามารถตรวจสอบข่าวและหาข้อมูลข่าวอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเข้าไปดูข้อมูลอื่นเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับหรือจะโทรสอบถามโดยตรงที่ call center ของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมที่เบอร์ หนึ่ง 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 ต่อ แปดเจ็ด ครับ